สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หัวข้อของ อี พี เนี่ย นิ้งว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มันเริ่มต้นจาก จากคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็น เป็นประเด็นที่เป็น Talk of the Town พอสมควรทีเดียวนะ เพราะว่ามีน้องผู้หญิงคนนึงเนี่ย เขามาเปิดเผยว่าเขาเพิ่งมาทราบว่าเขาเป็นออทิสติก เมื่อตอนที่เขาโตแล้ว แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องราวที่ผ่านมาว่า เอ๊ะ เขา เขามีบุคลิกลักษณะยังไง และทำไมถึงตัดสินใจ และทำไมถึงไปตรวจและได้เพิ่งพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นออทิสติกในตอนโต คลิปนี้เป็นไวรัลมากนะคะ แล้วก็มีคนพูดถึงกันเยอะมากๆว่า อ้าว ได้ด้วยเหรอ? ก็เหมือนเป็นการจุดประกายอย่างนึงเหมือนกันนะคะ จุดประกายในสังคม แล้วเหมือนเป็น เป็นข้อมูลใหม่ด้วยซ้ำไปนะคะ คุณหมอว่า อ้าว จริงๆแล้วเรา เอ่อ สามารถที่จะตรวจพบภาวะนี้ในช่วงของวัยผู้ใหญ่ได้ แต่ทีนี้คุณหมอคะ นี่อยากจะถามในเบื้องต้นก่อนว่า จริงๆเวลาที่เราตรวจพบภาวะนี้ในผู้ใหญ่เนี่ย เขาเพิ่งมาเป็น หรือจริงๆแล้วเขาเป็นมาตั้งแต่แรก แต่ว่ายังไม่เคยได้รับการวินิจฉัยคะคุณหมอ
จริงๆต้องบอกว่าเขาเป็นมาตั้งแต่แรกค่ะ คือออทิสติกเนี่ย
อืม
อ่า เราต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะ ออทิสติกเนี่ยเป็นโรคของกะความบกพร่องของการพัฒนาการของสมองที่เกี่ยวข้องกับด้านภาษาและก็สังคม
ค่ะ
ซึ่งคือมีติดตัวเรามาอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าออทิสติกบางคนเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าถ้าเป็นศัพท์ทางการแพทย์เราก็เรียกว่าเป็น
อืม
High Function Autistic คือเป็นกลุ่มออทิสติกที่มีความสามารถทางภาษา
ค่ะ
มีความสามารถทางสังคมที่ไม่ได้บกพร่องมาก เขาสามารถอยู่ในสังคมเติบโตได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีครอบครัวที่เข้าใจ เขาได้โรงเรียนที่ที่เข้าใจนะคะ ออทิสติกนี่มีเพื่อนได้นะคะ ถ้าเขามีเพื่อนที่เข้าใจเขาเนี่ย
อืม
ก็คือจะทำให้เขาเนี่ยค่อยๆแบบเติบโตมาในสังคมเนี่ยได้อย่างคนปกติหนึ่งคนเลยนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าพอเป็น
ค่ะ
High Function Autistic เนี่ย หรือว่าเป็นกลุ่มที่เรามาเจอตอนโตเนี่ย เรามักจะมาเจอลักษณะของความคิด การตีความสถานการณ์ทางสังคมนะคะ มุมมองต่อโลกของเขาอะ ที่ที่จะทำให้เขา
ค่ะ
suffer ตอนโต หรือการเข้าสังคม การทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาการปรับตัวเนาะ เพราะว่าโลก โลกในวัยทำงานกับโลกในวัยเรียนไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ
อืม
โลกสังคมโลกที่มันกว้างขึ้นด้วยวัยที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ก็ ก็จะไม่เหมือนกับในโรงเรียนหรือว่าไม่เหมือนกับในครอบครัวเนาะ คนคนหนึ่งเป็นออทิสติก มันไม่ได้บอกแค่เรื่องการภาษาและการสื่อสาร มันบอกด้วยเรื่องทักษะสังคมอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวินิจฉัยออทิสติกอะ มันไม่ใช่แค่หนึ่งอาการแล้วบอกว่าโอเคคนนี้ใช่ออทิสติก
อื
อ่า มันต้องคือการดู
ม
ดูเขาอะ ดูกระบวนการของเขาอะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นตัวตนของเขา ดูกระบวนการคิด
ค่ะ
ดูกระบวนการการตีความสถานการณ์ทางสังคมนะคะ นอกจากนี้เนี่ย เอ่อ ออทิสติกจะมี มีอีกอันนึงก็คือเรื่องของความหมกมุ่น ไม่ยืดหยุ่นนะคะจะสนใจอะไรที่แบบมันแบบ
ค่ะ อืม
ดีป อะ ลึก แต่ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ หรือในปัจจุบันจริง
อืม
ๆ แล้วมันก็ใช้ประโยชน์ได้นะ แต่ว่ามันลึกจนที่แบบ
ค่ะ
เออ กลุ่มคนที่จะสนใจเรื่องเนี้ยมันมีน้อย
อืม ค่ะ
อา
ค่ะ ถ้างั้น ถ้างั้นเมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณหมอพูดว่า บางคนก็อาจจะมาเจอตอนโต เพราะว่าตอนโตเนี่ยเขาก็อาจจะได้เจอสถานการณ์หลายอย่าง เช่น เอ่อ เรื่อง แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการตีความสถานการณ์ เรื่องกระบวนการคิด เรื่องของมุมมองต่อโลก คุณหมอพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า ถ้าคนที่มีภาวะแบบนี้เนี่ย เวลาเขาเจอสถานการณ์แบบนี้ เขาจะมีกระบวนการคิดแบบนี้เนี่ยค่ะ
เขาจะ เอ่อ อันนี้ยกตัวอย่าง อย่างสมมุติว่า เขาจะมีความ การตีความที่แบบบางทีแบบ เฮ้ย มันตรงได้ขนาดนี้เลยเหรอคนเนี่ย
อืม
เช่น เช่น อ่า ยกตัวอย่างให้ฟัง หมอมี มีเด็กคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
เขาจะทำผิดกฎระเบียบ เขาจะทำผิดระเบียบโรงเรียนข้อหนึ่งประจำ คือห้ามย้อมผม
ค่ะ อืม
อา แล้วเขาก็จะบอกว่า ก็โรงเรียนบอกว่าให้เป็นผมสีธรรมชาติ
ค่ะ
เขาก็บอกว่า เขาก็ผมสีธรรมชาตินะ งงไหมคะ อาทีนี้
งงค่ะคุณหมอ
ทีนี้ก็ถามเขาต่อว่า "ยังไงนะผมสีธรรมชาติ" เพราะเขาย้อมผม เขาบอกว่า
ค่ะ
"นี่ไงหมอ สีที่เขาเลือกอะ มันคือสีธรรมชาติ"
มันคือสีธรรมชาติ แล้วเขาเขาย้อมสีอะไรมาคะคุณหมอ?
มันคือสีธรรมชาติ คือเขาซอ ย้อมสีน้ำตาลแดง แต่ไอ้ข้างกล่องมันเขียนว่า สีน้ำตาลแดงโทนธรรมชาติ
<laughs> อ๋อ <laughs> โอเค
เข้าใจไหมคะ
อ๋อ
การตีความเขาอะ
เข้าใจค่ะคุณหมอ
มันจะ
ค่ะ
ฮะ คิดอย่างงี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อืม
แต่เขาตอบด้วยความ innocent จริง
แต่ว่า
ๆ
เหรอคะ คือบางทีเวลาเราเจอคนแบบเนี้ย เราจะรู้สึกว่า คนเนี้ยทำไมกวนจังเลย เราจะ เรา เราจะตีความว่าเขากวน
อา
คือเหมือนกับออกแนวกวน ๆ ออกแนวประชดประชัน แต่แต่จริง
อาใช่
ๆ แล้วเขา เขา เขาคิดแบบนั้นจริง
เขาเข้าใจอย่างงั้นจริง
ๆ ใช่ไหมคะ
ๆ
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลา เวลาที่เรา เรา เราคุยกับเขาอะค่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ มันต้องสังเกตสีหน้าท่าทาง
ค่ะ
ของเขาด้วย
อืม
มันถึงจะเข้าใจบริบทของเขา
ค่ะ
ของความคิดเขา เพราะฉะนั้น เอ่อ จิตแพทย์ก็เลยจะต้องเวลาคุยกับคนไข้มันต้องคุยที่เห็นหน้า ได้ยินเสียง
อืม
เห็นหน้า
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
เอ่อ จะยกตัวอย่างอะไรอีกอันหนึ่ง เอ่อ จะ จะมี เด็ก ๆ ก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือเรา เรา อย่างเช่น แม่จะโกรธมากเลยที่แบบว่า เนี่ยไม่ตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วดูซิสอบอะ คะแนนก็ ก็ไม่ดี เด็กก็บอกว่า แล้วยังไงอะ ทำไมเขา เขาก็สอบผ่าน ก็แค่นี้ก็ผ่านแล้ว
อืม อืม
ก็แม่บอกว่าห้ามสอบตก
อืม ค่ะ <chuckles>
ก็เนี่ยเขาก็สอบผ่านด้วยคะแนน ห้าสิบ พอดี
เออ แล้วแล้วแม่ไม่พอใจตรงไหน
แล้วแม่ก็จะอยู่ว่า
อย่างงี้ใช่ไหมคะ จะไม่เข้าใจ
ใช่แม่ไม่พอใจตรงไหน
อืม
แล้ว เออ แล้วทำไมเราจะต้องทำจนถึงขนาดนั้นด้วย คือถ้าฟังอย่างเงี้ย ถ้าฟังอย่างเงี้ย มันเหมือนเด็กกวน เหมือนเด็กขี้เกียจ แต่จริง ๆ เขาเข้าใจอย่างนั้นจริง
<chuckles>
ๆ เพราะว่าเกณฑ์ผ่านคือ ห้าสิบ ก็แม่บอกอย่าสอบตก
อืม <chuckles> คือ งั้น งั้นแปลว่ากระบวนการในการที่จะวินิจฉัยเนี่ย จะต้องเป็นคุณหมอที่จะต้องคุยหลาย ๆ ครั้งถึงจะวินิจฉัยได้ว่า อันเนี้ยเข้าข่าย หรือจริง ๆ มีกระบวนการวินิจฉัยแบบอื่นไหมคะ?
คือจริง ๆ อะค่ะ ใน ใน ในต่างประเทศอะ ก็มี มี เอ่อ การวินิจฉัยที่ใช้ เป็น เป็นการสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ที่ ที่มีความแบบ เอ่อ เข้าไปประเมินเรื่องของการสื่อสาร ประเมินเรื่องของการวางแผนชีวิต ประเมินเรื่องของการตีความ ความหมายของบริบทบางอย่าง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น อุ เอ่อ เครื่องมือของต่างประเทศ แต่มันมีข้อจำกัดเรื่องภาษา ทำให้เครื่องมือชุดเนี้ย พอเราจะต้องแปล เพื่อที่จะมาใช้ในคนไทยเนี่ย ก็เลยเอาบริบทมาใช้กันไม่ได้ แต่ต่างประเทศอะมี แต่ใน ใน ในประเทศไทยเนี่ย เราก็เลยต้องใช้อาศัยจิตแพทย์
ค่ะ
เป็นผู้ประเมิน โดยเฉพาะคือคนที่จะถนัดออทิสติก ต้องบอก ว่า ต้องเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น บางคนบอกว่า ก็ไปหาจิตเวชผู้ใหญ่ได้ไหม ไปหาจิตแพทย์ผู้ใหญ่ได้ไหม
อืม
คือบางทีเนี่ยจิตแพทย์ผู้ใหญ่ก็
ค่ะ
คือเนื่องจากโรคเนี้ยเป็นพื้นฐานเดิมมาจากโรคเด็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะจิตแพทย์ผู้ใหญ่เขาจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ชำนาญมาก
อื
พอ
ม ค่ะ
แล้วแล้วบางอย่างอะ มันดู มันดูคล้ายเป็น เป็นอาการทางโรค เป็น เป็นโรคจิตเวชผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
หรือ หรือเด็กบางคนเนี่ยเขาจะ
อืม
เขาเป็นอย่างงี้จริง ๆ นะคะ คือบางคนเขาจะมีเพื่อนในจินตนาการ ซึ่งพอโตแล้วก็ยังมี หรือเด็ก หรือ หรือ หรือเขาจะชอบพูดคนเดียว พูดเพื่อเหมือนแบบ
อืม
แบบ เป็น เป็น เป็นลักษณะของเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ซึ่งบางทีคนไม่เข้าใจก็จะ อืม มีโรคทางจิตเวชอื่นหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องดูร้อยเรียงมาค่ะ
ค่ะ มีไหมคะแบบว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็อยู่ในภาวะคล้าย ๆ แบบนี้ แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองน่าจะป่วยในด้าน ด้านจิตเวช แล้วก็ไปหาจิตแพทย์ผู้ใหญ่ จน แล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ที่จะ เอ่อ เรียกว่า วิ วินิจฉัยได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ต้นเหตุมัน ม มันเกิดจากการที่เป็นออทิสติกเนี่ยค่ะ
คือจริง จริง ๆ เอ่อ ออทิสติกเนี่ยก็ ก็เป็น จริง ๆ เป็นโรค เป็น เป็นกลุ่มที่ ที่มีความเปราะบางกับโรคทางจิตเวชอื่น
ค่ะ
ๆ น่ะ เมื่อเขาโตโดยเฉพาะกลุ่มที่ ข อย่างที่หมอพูดว่าเป็น High function คือเขาใช้ชีวิตได้ แต่เขา suffer กับอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ที่ ที่เยอะจริง ๆ แล้วก็ เอ่อ เลยทำให้เขามีเรื่องของวิตกกังวล ซึมเศร้า ได้สูงกว่าคนอื่น
อืม
บางทีเนี่ยไปด้วยเรื่องเนี้ย เอ่อหมอเคยได้
ค่ะ
มี มี มีคนไข้ เอ่อ ผู้ใหญ่คนหนึ่ง เขาก็จะ
ค่ะ
เขาจะ เขามาด้วยซึมเศร้า แล้วเขาก็มาด้วยแบบเหมือนย้ำคิดย้ำทำ
ค่ะ
อา แต่ทีนี้เพื่อนที่เป็นจิตเวชผู้ใหญ่ก็จะบอกว่า "แต่มันดูแปลก ๆ อะ ดูย้ำคิดย้ำทำ
อืม
เขาก็ดูแปลก หรือว่าซึมเศร้าเนี่ยชัดแหละ
ค่ะ
เขาวินิจฉัยแน่นอน เขาวินิจฉัยได้ แต่เนี้ย เออ มันเห็นลักษณะความคิดอะไรบางอย่าง ซึ่งมันทำให้เขาแบบรู้สึกว่า มันไม่ใช่มีแค่นี้ ก็เลยส่งมาให้ ให้ดู อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเป็นแบบซึมเศร้าที่มันมาจากการปรับตัว
อืม
ม กับสังคมไม่ได้
ค่ะ
เช่นเขา
อืม
เขา เขาไปทำงานเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า ก็หัวหน้าสั่งงานตาม ตามเนี้ย อ่า จ็อบเขาคือเท่าเนี้ย
ค่ะ
พอมีจ็อบเพิ่มอะ เขารู้สึก มัน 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 มันไม่ใช่ หรือเวลาทำแล้วมันแบบ มันทำแค่นี้ก็เอาเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมากกว่านี้ไหม หรือบางทีมีงานอันนี้ซึ่งเข้ามาแทรก เอ๊ะ เขาจัดลำดับของเขาไว้แล้วแบบนี้ แล้วอันนี้เข้ามาแทรกอะ เขารู้ว่าต้องทำนะ แต่ข้างในเขามันอึดอัดอะ
อืม
มันเหมือน คเหมือน
ค่ะ
เหมือน เหมือนเรา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็เหมือนเราเวลาทำงานเนาะ แต่ แต่มันต้องลงไปสัมภาษณ์ใน
ค่ะ
ใน ใน ในเชิงลึกว่า อ๋อ ในภายใต้นั้นน่ะมันคืออะไรในความคิดเขา
อืม ค่ะ อย่าง อย่างกรณีตัวอย่างที่คุณหมอยกมาสักครู่นี้เนี่ย หนิงว่าถ้าเป็นคนทั่ว ๆ ไปก็อาจจะรู้สึก อ่า หนึ่ง คือไม่พอใจ มีความคับข้องใจอะไรบางอย่าง แต่คนที่มีภาวะนี้เขาจะมากกว่าปกติจนมันเป็นความทุกข์มาก ๆ ขนาดนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอถึงจะ
ใช่ๆใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขา บางทีเขาแบบวางไม่ได้ วางไม่ลง มันเหมือนขัดมโนธรรมอะไรบางอย่างของเขาอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อา แต่เป็นมโนธรรมแบบของเขานะคะ
ค่ะ เหมือน เหมือน เหมือนเป็น
อา
เป็นบรรทัดฐานอะไรบางอย่างใน ในตัวเขาที่เขาวางเอาไว้
ในใจใช่ ถูกถูก
อา
ถูก ถูก ถูก
ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังมี มีความรู้สึกแบบนี้อยู่กับตัวเองเนี่ย จำเป็นจะต้องไปพบจิตแพทย์ ยังไง เอ่อ จิตแพทย์ แล้วก็ควรจะไปพบจิตแพทย์ผู้ใหญ่ หรือจริง ๆ ไป ควรจะไปพบจิตแพทย์เด็กเพื่อคัดกรองภาวะของ Autism อะคะ
เอา หมอ หมอ หมอคิดว่าอย่างงี้ค่ะ สำหรับ สำหรับหมอนะคะ อย่าง อย่างออทิสติกเนี่ยมันเป็น อย่างที่บอกว่าเป็นสเปกตรัม ถ้าเราเติบโตมาได้
ค่ะ
เราใช้ชีวิตอยู่ได้เนาะ แล้วเราก็อยู่กับเขา อยู่ อยู่กับสิ่งที่เราเป็นได้ เราปรับตัวได้ อย่างเงี้ยนะคะหมอคิดว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นต้อง
ค่ะ
ต้องไป ไป ไปวินิจฉัยขนาดนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งเหล่าเนี้ยมันรบกวน
อืม ค่ะ
รบกวนการมีสัมพันธภาพกับคนอื่น รบกวนการใช้ชีวิตของตัวเรา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ เรา เราก็ควรจะเข้า เราต้องไป ไป ไปพบกับจิตแพทย์ เพื่อ เพื่อประเมินว่า เออ มันเกิดขึ้นอะไร เกิดขึ้นภายใน เช่น เป็นความวิตกกังวล ซึมเศร้า หรือว่าเป็นโรคจิตเวชอื่น ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ
อืม
อันเนี้ยก็ ก็ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรารักษาสิ่งเหล่านั้นไปแล้วอะ มันยังเหลือต้นตอที่มันมาจาก ออทิสติกสเปกตรัม อะ โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็ไปอีก อีก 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 อีกระดับหนึ่ง
อืม อืม ถามในมุมของคุณหมอว่า สมมุติว่าเราได้รับการวินิจฉัยว่าเราเป็นออทิสติกในตอนโต มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจหรือเป็นน่า เป็น เป็นประเด็นที่มัน เอ่อ เอ่อ ใหญ่ในชีวิตของเราไหมคะ ที่เราได้รับการวินิจฉัยว่าเราเป็นออทิสติกเนี่ยค่ะ
เอ่อ หมอ หมอคิดว่าสำหรับคนทั่วไปคนตกใจนะ
ค่ะ
คงจะตกใจ อ่า แต่ถามว่าสำหรับหมออะ
อืม
มันก็เหมือน เออ คนเราก็มองโลกต่างกันเนาะ มีมุมมองต่อโลกแบบไม่เหมือนกัน ไม่มีใครมีมุมมองต่อโลกที่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ค่ะ
อา เพราะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเราก็อยู่กับความหลากหลายเนี่ย อา แล้วการที่เราอะ เออ จริง ๆ หมอคิดว่า ค ปฏิกิริยาของคนคงตกใจเหมือนกับ เฮ้ย ตรวจเจอแล้วว่าเราเป็นโรคอะไรบางอย่าง
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ อา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ส่งผลกับการใช้ชีวิต
ค่ะ
หมอว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าเกิดว่าการที่เรารู้เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่า
อืม
อ๋อ ฉันรู้แล้ว เพราะว่าฉันมีอันนี้แหละ มันเลยทำให้เป็นข้อจำกัด
อืม
หรือทำให้ฉันแบบ เออ ฉันไม่เข้าใจอะ แล้วฉันจะทำความเข้าใจและปรับตัวกับเรื่องพวกนั้นยังไง อันนี้หมอคิดว่ามันเป็น มันเป็นประโยชน์กับการรู้ว่าเราเป็นมากกว่า แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงล่ะ
อืม
เราจะอยู่กับมันอย่าง อย่างมีความสุขได้ยังไง เราจะอยู่กับ
อืม
กับสังคมให้มีความสุขได้ยังไง ใน ภ ในสิ่งที่เรา ในสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ ถ้าเราเข้าใจมากขึ้นว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามันเกิดจากอันเนี้ย เกิดจากออทิสติกเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นไหมคะ
อือ ๆ
หรือว่าในกระบวนการในการ มันจะมีกระบวนการรักษา มีการกินยา มีกระบวนการบำบัดอะไรหรือเปล่าคะคุณหมอ?
คือจริง ๆ ออทิสติกไม่มียานะคะ การที่เรา
ค่ะ
หมอรักษาออทิสติกอยู่ทุกวันนี้เวลารักษาเด็ก ๆ อะ เรารักษาอาการบางอย่าง แต่ เช่น ถ้าเขามีสมาธิสั้นก็ ก็กินยาช่วย อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาเรื่องการคุมอารมณ์
ค่ะ
ที่ ที่ถ้าเกิดเป็นนิดหน่อยเราก็ใช้การจัดการอารมณ์ สอนอะไรอย่างงี้ไปนะคะ แต่ถ้าเกิด โอ้โฮ ระ อะ ระเบิดอารมณ์แรง ๆ ป เป็นประจำ ระเบิดทีแบบ โอ้โฮ แบบพังพินาศ อย่างเงี้ย อะ เราก็จะมียาช่วยนะคะ เนาะหรือว่าแบบถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยแบบ
ค่ะ
เอ่อ มันแบบ มันไม่ยืดหยุ่นมาก ๆ เลย มันเหมือนย้ำคิดย้ำทำ หรือเขาจะต้องทำอะไร ส บางอย่างซ้ำ ๆ เยอะ ๆ จนมันไม่ไหว อย่างเงี้ย อะ มันมียาช่วย อ่า พวกเนี้ยก็คือเรา เรารักษาตามนี้ แต่ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เราทำ ก็คือเราสอนเรื่องทักษะทางสังคม
อืม
อา เราก็จะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเพิ่ม ก็คือเรื่องของทักษะทางสังคมเนาะ ว่า เออ เราจะมีวิธีการจัดการกับปัญหายังไง มีวิธีการสร้างสัมพันธภาพยังไง อย่างเงี้ยนะคะเรามีวิธีจะ
อืม
จะพูดคุยกับคนอื่นยังไง
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ย จริง ๆ หมอคิดว่า สังคมมันซับซ้อนมากอะตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ <chuckles> มัน มัน มันยากไหมคะคุณหมอกับ กับการ การ ม เอ่อ กระบวนการในการดำเนินการกับผู้ใหญ่ มันยากไหมคะ เพราะว่าพอเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันก็มีการฟอร์มบุคลิกภาพอะไร แล้วก็รวมถึงการมองโลกอะไร
อาถูก
มันก็แตกต่างจากเด็กอยู่แล้ว มัน มันยากกว่าไหมคะ ใน ใน ในการที่จะช่วยเหลือดูแลผู้ใหญ่ที่เป็นออทิสติกเนี่ยค่ะ
ถ้าถามว่ามันมีส่วนยาก แต่มันก็มีส่วนง่าย
อืม
อา อย่างที่ อย่างที่คุณหญิงบอกอะค่ะ มันมี มันมีประสบการณ์ในอดีตเนาะ แล้วมันหล่อหลอมมาจนเป็นตัวเขาอะ
ค่ะ
บางทีอะการที่เขาเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาปรับสมดุลมาจนเนี่ยแหละคือสมดุลของเขาแล้ว
อืม
อา แต่ว่าข้อดีก็คือว่าพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย แล้วเขาเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ย การที่เราทำบำบัดบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเข้าใจง่าย
อ๋อ
เขาจะเข้าใจได้ ไม่ใช่เข้าใจง่าย
ค่ะ
เข้าใจได้ แต่อาจจะถ้ามันบางอย่างมันเป็น
ค่ะ
เป็น เป็น เป็นข้อจำกัดจริง ๆ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบทำให้ ข เขยื้อนจากจุดเนี้ย
ค่ะ
อา อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ ก็ ก็มันมี มีทั้งข้อดีข้อเสีย ในเด็กเราอาจจะต้องใช้กระบวนการอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ
อืม คนที่เป็นออทิสติกสเปกตรัมแบบเฉดที่อ่อนมาก ๆ เนี่ย อืม แปลว่ามันแทบจะ แทบจะไม่ ไม่เห็นความแตกต่างจากคนปกติเลยไหมคะคุณหมอ?
แทบจะไม่เห็นเลยค่ะ
ค่ะ
แทบจะไม่เห็นเลย บางคนนี่เข้าสังคมเก่งด้วยนะ
อืม ค่ะ
อืม เข้าสังคมเก่ง เข้าเก่งแบบ โอ้โฮ ทำไมมัน friendly ได้ขนาดนี้
<laughs> ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่ามันผิวเผิน
ค่ะ ผิวเผินนี่แปลว่ายังไงคะคุณหมอ?
อา ก็จะแบบ เขาก็จะคุยกันไปได้เรื่อย ๆ อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าแบบว่ามีใครสักคนที่คุยกับเขาเป็นเพื่อนสนิทแบบ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะ อาจจะ อาจจะไม่ ไม่ค่อยมี แต่ว่าเขาไปไหนเขาก็คุยกับคนได้หมดเลย
อืม
เออ ไปไหนก็คุย คุยได้หมดเลย บางทีคุยจน อา คู่สนทนาแบบงงว่า เอ๊ะ เราสนิทกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนนะ หรือว่าเขาจะใช้
<laughs>
เขาจะถามคำถามที่แบบ เอ๊ะ คนที่เพิ่งรู้จักกันเขาไม่ถามนะ
อืม <chuckles>
อา อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นทักษะทางสังคม
คือมัน คุณหมอจริง ๆ แล้ว เอ่อ จริง ๆ แล้วเรา ไม่มีความจำเป็น คือแบบว่าหมายความว่า ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาที่มันทุกข์ใจมาก ๆ อะไร ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้ารับการวินิจฉัยก็ได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ๆ
แต่กรณีของคนที่มีภาวะนี้เนี่ย เป็นไปได้ไหมคะว่า เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาได้ ได้สร้าง เอ่อ สร้างความรู้สึกอะไรบางอย่าง อึดอัด สร้างความรู้สึกอึดอัด สร้างความรู้สึกไม่พอใจให้กับคนรอบข้าง แต่คนรอบ แต่ แต่ตัวเขาไม่รู้อะค่ะคุณหมอ
อา เป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นไปได้
แล้ว แล้วแบบนี้ แล้วแบบนี้เราควรจะต้องทำยังไงคะ?
แบบนี้เราอาจจะต้องทำในฐานะคนที่อยู่รอบข้างเขา
ค่ะ
เช่น เราอาจจะเหมือนบอกเขาได้ว่า คำถามเนี้ยเรา เราอึดอัด หรือคำถามเนี้ย เฮ้ย เพิ่งรู้จักกัน เราไม่ เราไม่ตอบหรอก อา แต่ไม่ได้
อืม
แต่การที่เราไม่ตอบอะ ไม่ได้หมายความว่าเราเกลียดเธอนะ แต่เราเพิ่งคุยกัน
ค่ะ
ให้เราไปตอบว่าเราเจอสามีได้ยังไง อย่างเงี้ย เราก็คงตอบไม่ได้
อืม ค่ะ
เออ อย่างเงี้ย อามันก็จะเป็น
ค่ะ
เป็นลักษณะของการที่เราสะท้อนเขาด้วยความแบบ ด้วย อ่า เรียกว่าอะไรดีอะ ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่คือการไปตำหนิอย่างรุนแรง
อืม
ถ้าเรารู้แล้วคนเนี้ยแบบ
อืม
เออ ดูเหมือน เอ่อ จะใช้ว่าอะไรดี บางคนบอกว่ามันเหมือนไม่มีมารยาทหน่อย ๆ
อืม ๆ ๆ ค่ะ
อา อันเนี้ยเราอาจจะต้องสอน คือแล้วเราต้องบอกว่า
ค่ะ
คือเรา สังคมเรามันเปลี่ยนไปมากนะคะ คือ
ค่ะ
บางทีเติบโตมาโดยที่แบบเขาก็ไม่ได้ต้องไปเจอกลุ่มอะไรใหญ่ ๆ ไม่ต้องไป ไปเจอสังคมเพื่อนพ้องอะไรที่มันเยอะ อา มันก็เลยทำให้บางอย่างมันไม่ได้ถูกสอนมา
อืม
อา เพราะงั้นคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของประสบการณ์กับทักษะ เพราะฉะนั้นมันต้องไปคู่กันค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างคนที่มีภาวะนี้เนี่ย ถ้ามีคนมาเตือน เขาจะเข้าใจไหมคะ? ถ้าเป็นคนปกติเนี่ย โอเค เขาจะเข้าใจและอาจจะมีการปรับตัวว่า อ๋อ โอเค สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำ เราไม่ควรถาม เราทำไม่ได้ แต่ถ้าคนที่มีภาวะนี้เนี่ย เขาจะปรับตัวไปตามคำเตือนนั้นไหม หรือเขาก็จะเถียงอยู่ในใจคะคุณหมอ?
เขาอาจจะรับฟัง แต่เดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวก็ทำอีก
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ มัน มันไม่รู้จริง ๆ อะ มันเหมือนแบบ มันเหมือน ส เหมือนเรดาร์อันนี้ไม่ ไม่ ไม่อยู่ในตัว เขา
ค่ะ
อย่างเราอะ เราจะมีเรดาร์ เราจะมีเรดาร์ที่จะบอกว่า เฮ้ย คนนี้เขาอยากคุยกับเราไหม หรือคนนี้เขาไม่อยากคุยกับเรา หรืออะไรอย่างเงี้ย คือแต่แบบคนที่มี
ค่ะ
เขาเรียกว่า เอ่อ เขาอาจจะมีความบอดทาง ส การตีความทางสังคม เขาอาจจะอ่านไม่เป็น
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เออหรือ
ค่ะ
หรือ หรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันทำให้บางทีเขา เขาก็รับแหละ แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันลืมอะ มันอ่านหน้าคนไม่ออกว่าคนเนี้ยเขาพร้อมจะให้เราคุยหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ค่ะเออ
ตีความสถานการณ์ไม่ออก
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือ
อือ
คืออันเนี้ยมันเป็นความแบบ มันเป็นความซับซ้อนอะ มันก็เลยบอก บอกว่า เอ๊ะ เราจะช่วยเขายังไงเนี่ย มัน หนึ่ง คนอาจจะต้องมา มาประเมินแล้ว เอาจริง ๆหมอ
ค่ะ
หมอคิดว่าบางทีเนี่ย คนปกติอะก็โกรธเวลาโดนเตือนน่ะ
ใช่ ๆ อาจจะหน้าชา ๆ นิดหนึ่งเหมือนกันนะคะคุณหมอ
เออ
เวลามีใครมาเตือนแบบนี้เนี่ย
ใช่หรือว่าบางคนเขาจะแบบโกรธเลย
อืม
หรือมี มี แอกชันออกไปแบบรุนแรง
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็เจอว่าคนเรามันก็มี
ค่ะ
รีแอกชัน ได้หลากหลาย
อืม
อืม มันก็เลย
ค่ะ
จริง ๆ บอกเขาได้ ถ้าบอกด้วยความแบบเมตตาอะ บอกด้วยความอยากให้ อยากให้เขาดีอะ
ค่ะ เอ่อ คุณหมอคะ สุดท้ายใครที่กำลังอยู่ในภาวะ ภาวะแบบนี้อะค่ะ ภาวะของความทุกข์ใจมาก ๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตกลงตัวเองเป็นอะไรยังไงกันแน่เนี่ย คุณหมอมีคำแนะนำในการที่จะให้เขาได้ ได้จัดการกับ กับชีวิตหรืออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไหมคะ?
คือจริง ๆ ก็อยากจะบอกทุกคนอะค่ะว่า จริง ๆ คนเราอะมันความ มันมีความแตกต่างเป็นธรรมดาเนาะ ไม่มีใครเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ การที่เราแตกต่างไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแยกหรือแปลกแยก หรือจะต้องแย่ เพียงแต่ว่า เออ เรา เราจะอยู่กับความที่เราแตกต่างกับคนอื่นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ แล้วก็การที่เราไม่เหมือนคนอื่นก็ ก็ไม่ได้ผิดนะ ถ้าเราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อน หรือไม่ได้ไป เรียกว่าละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น แต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะที่เราเป็นอยู่อะมันทุกข์แล้ว
อืม
เราต้องหาคนช่วยแล้ว เพราะบางทีเราก็มองไม่ออกเหมือนกันว่า
อืม
เอ๊ะ ไอ้ ไอ้ บางทีมันเป็นจนเป็น มันเป็นเนื้อเป็นตัวอะ
ค่ะ
จนไม่รู้เลยว่า อา มันไปกระทบคนอื่นยังไงเหรอ แต่ว่าโดน รีแอกชัน มาจนเรา คนคนนั้นเขารู้สึกแย่ อา โอเค ถ้ารู้สึกแย่ต้องมาหาแล้ว ตัวเองหาไม่เจอหาคนที่ปรึกษา ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็จิตแพทย์ จิต
ค่ะ
นักจิตวิทยา ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีคน มีนักจิตวิทยาที่ให้คำแนะนำเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ การวินิจฉัยหรือไม่วินิจฉัยเนี่ย หมอคิดว่าจนเราเติบโตมาขนาดนี้แล้วอะ เอ่อ การวินิจฉัยหรือไม่วินิจฉัยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เราอะจะ
อืม
จะ จะจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหากับชีวิตเราได้ยังไง อันนี้สำคัญกว่า
อืม
นับเราด้วยคน